ต่อด้วยอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นคลิปๆไปไม่อยากจะให้ยาวเกินไปนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยที่บอกว่ามันอยู่ในรูปของ Sun Cushion นะคะ ที่มาพร้อมกับ Air Puff Air Puff เนี่ยมันอันนี้คือโอ๊กใช้แล้วเห็นไหมคะ Air Puff เนี่ยมันจะพิเศษตรงที่ว่าพัฟเนี่ยมันจะเนื้อละเอียดมากกว่าพัฟทั่วไป และสามารถที่จะทาที่หน้าเนี่ยได้โดยที่แบบต้องเป็นการ tap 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 แบบนี้ห้ามปาดปาดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้มือที่สำคัญที่สุดคือสามารถพกพาได้ทุกที่ทุกเวลาเลย เวลาแบบเราแบบไปเจออะไรแสงแดดเยอะๆเนี่ยอยากเราเราไม่รู้เลยว่าเรา protect แสงแดดเนี่ยหน้าเราอะได้ดีพอหรือเปล่า จะเติมกันแดดแต่ละอันก็เติมไม่ได้นะคะ แต่ตัวนี้สามารถเติมได้ทั้งวันก็คือ carry ไปได้เลย พกไปได้ใส่กระเป๋าเป็นเหมือนแป้งได้เลย แต่ว่าเป็นในรูปแบบของกันแดดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือเราได้รับการรับรองนะคะจาก เค เอฟ ดี เอ ของเกาหลีด้วยว่ากันแดดของเราสามารถ protect ได้จริง ตามที่เคลมไว้ แล้วก็ซัมซุงก็มีการการันตีใช้ได้อย่างปลอดภัย คือเป็นกันแดดที่บำรุงผิวไปในตัว และที่สำคัญนะคะทำมาในรูปแบบของ Sun Cushion มันดียังไง ก็คือดีตรงที่ว่าการที่ผิวหน้าเราเนี่ยเวลาโดนแสงแดด ตัวนี้มันจะเป็นสะท้อนแสงกลับไปใช่ไหมคะ คือตัวที่จะทำให้เกิดกระช่วงกระมากๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงโหนกแก้ม เราสามารถทาตรงนี้เน้นๆย้ำๆได้ แล้วก็ตรงช่วงหน้าผากจมูกนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงที่แสงแดดเนี่ยสะท้อนที่หน้าของเราได้นะคะ อย่างที่บอกป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็คือเป็นการแดดที่ไม่ทำให้หน้าของเรา drop ลง แล้วก็ขาวขึ้นระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่มันไม่เยิ้ม คือเป็นกันแดดในอุดมคติจริงๆนะคะ ที่โอ๊กออกแบบมาเพื่อลบข้อด้อยของกันแดดที่มีอยู่ในเมืองไทย แล้วก็ทุกอย่างด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือมันเหมาะมากๆเลยกับคนที่ อ่าบางทีเนี่ยไปเจอแสงแดดเยอะๆอาบว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือจะ makeup ไม่ makeup ก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูก็ tap อย่างนี้ ให้มันขึ้นเป็นขาวๆ เดี๋ยวดูหน้าเอาใกล้ๆหน่อยนะคะ อันนี้คือ makeup แล้วเรียบร้อย นี่เห็นไหมคะ แป๊บนึงนะ มีกระจกไหม เนี่ยมันจะแป๊บนึง ตัวนี้แกะกระจกได้เลยนะคะ ใช้ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะ แล้วแต่ อันนี้คือหน้าโอ๊กก็ขาวอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะไม่ได้ทำให้ขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะ เห็นไหม จมูกค่ะ เครื่องสำอางนะคะ คือโอ๊กทาแป้งไว้แล้ว อันนี้คือโอ๊กทากันแดดมาแล้วนะคะ ทาได้อีก คือมันดีมากๆ ป้องกันดีมากๆ แล้วก็ใช้ได้ง่ายด้วยนะคะ คือแบบใช้แถบห้ามปืดปืดอย่างเงี้ยเอา แล้วก็ไม่ต้องใช้มือเลย คือตัวเนี้ยมันจะแอบสอบคือซึมเข้าผิวได้ได้ชั้นลึกจริงๆเลยนะคะ มากกว่ากันแดดทั่วไปในท้องตลาดที่ขายอยู่ เนี่ยคือทาแป้งไปแล้วอะดูสิ มันไม่มีแม้แต่ ความเป็นคราบอะไรเลยนะคะ โดนน้ำก็โดนได้ ไม่มีปัญหาเลย เนี่ยนะคะ ราคานะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ที่แถมให้นะคะ ก็จะเป็น Air Puff อีกอันหนึ่งนะคะ อยู่ใต้ข้างในเลย เป็น Air Puff ของ Peryosei ก็เนี่ยแหละค่ะนะคะ ใครสนใจสามารถจองได้เลย เพราะตอนนี้ยอดจองถล่มทลายมากๆ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวโอ๊กจะมาไลฟ์สดให้อีกทีนะคะ เดี๋ยวโอ๊กวันนี้ไปละไปทำงานต่อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ